ของเก่า แหว่งหายไปเลย ที่เข้าไปขัดอยู่กับเฟืองเกียร์เนี่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้เลย เนี่ย ที่เวลาเข็นเดินหน้าไม่ไปเนี่ยครับ มันจะเข้าไปเตะ เวลาเขาสึกลงสุดๆเขาจะลงมาต่ำขนาดนี้เลยนะเนี่ย แล้วก็จะเข้าไปถูกับเฟืองเกียร์ เนี่ยฮะ นี่ครับของใหม่เขา ลักษณะของเขาคือจะเป็นอย่างนี้ ลูกยางหายไปหมด ถึงเวลาแล้วเราก็ใส่เลย